ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำให้เคยครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นทรัพย์เทวานะครับ ของวัดเขาถ้ำสะอางนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นะครับรุ่นนี้สร้างเพื่อหาทุนนะครับสร้างทางขึ้นนะครับทางถนนทางขึ้นวัดนะฮะ นะครับซึ่งหลวงพ่อฤาษีดำเคยบอกนะครับพวกนี้เป็นวิหารทานพวกวิหารทานเนี้ยทำไว้เวลา เราลาจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยพอขึ้นสวรรค์ก็จะมี นะครับวิมานใหญ่ๆอยู่ นะครับผม ท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็นจตุโลกบาลที่มั่งมีทรัพย์สินเงินทององค์นี้เป็นหน้าเทพนะครับผมข้างล่างท่านก็ยืนอยู่บนพญาปุริสาท นะครับยืนอยู่บนพญาปุริสาท องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองชุบทอง นะครับท้าวเวสสุวรรณคนจีนเรียกไฉเฉียงเอี้ยะนะครับ ท่านมีทรัพย์สินมากมายนะครับยุคนี้นะครับ เนื่องจากมีโรคระบาดนะครับมีภัยพิบัติต่างๆเยอะมากนะครับน้ำท่วมอะไรต่างๆมีสงครามท่านก็ลงมาโปรดนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับเนื่องจากท่านได้รับทรัพย์สินได้รับบัตเจ็ตมาเยอะมาก นะครับพ่อแม่เอ่อผู้รู้ทางจิตวิญญาณกล่าวเอาไว้นะครับผม องค์นี้สวยนะครับผม ดีไซน์สวย นะเป็นท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เคยกล่าวถึงท่านนะครับว่าเวลาท้าวเวสสุวรรณถ้าเป็นถ้าเป็นญาติในอดีตกับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะเวลามาหาท่านก็จะมาหน้าหน้าเทพนะครับไม่ใช่มาหน้ายักษ์ แต่เนื่องจากการตั้งหน้ายักษ์เนี่ยเพราะว่า ท้าวเวสสุวรรณนะท่านเป็นเทพที่ นะครับ ผู้ผีปีศาจเกรงกลัวนะครับเวลาโบราณกาลมาก็เลยสร้างเป็นหน้ายักษ์ไว้เพราะว่าเอาไว้ข่มภูตผีปีศาจนี่ นะครับองค์นี้หมายเลขสองเก้าห้า นะครับมีหมายเลขข้างล่างนะครับผม ข้างหลังก็เป็น นะครับพญาเต่ามังกรนะครับก็คือเรื่องของโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวย นะครับเคสนะครับเป็นเคส ครับท้าวเวสสุวรรณท่านก็ นะครับเป็นเทพที่พูดปีเป็นสายเก่งกวมแล้วก็ บูชาท่านก็ให้โชคลาภนะครับแก้คุณไสย นะครับไล่ของต่างไล่เสนียดจันไร นะครับข้างล่างก็เป็นพญาปุริสาเวลาจะขอ ขอ ขอโชคขอลาภก็มากระซิบบอกข้างล่างท่านนะถ้าเป็นเลขาของท้าวเวสสุวรรณ <coughs> โอเคนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตัวไหน ตัวไหนสุดเลยครับพี่เต้ย ชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ เอ เตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาพุทโธ วิยพุทธรูปัมปิมหาเตจังมหานุภาวัญญาวสาสา นิสังสยังโส โน ภะคะวา มนุสตา อัตตวิทาภิวิหารสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาทานบารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาทานอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาทานปรมัตถบารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาศีลบารมีสัมปันโนนิสังสยังโสโคโนภะคะวาศีลอุป